สวัสดีจ้า สวัสดีวันจันทร์ มื้อนี้สิพามาตำบักหุ่ง มื้อนี้วันจันทร์อากาศหนาว อยู่ร้านเงียบ บ่ค่อยมีลูกค้าก็เลยมาตำบักหุ่งกิน สิพามาตำบักหุ่งแซ่บๆ มื้อนี้ -5 -4 องศา -4 องศา กำลังจะเข้าหน้าหนาว หิมะกำลังสิตก มื้อนี้วันจันทร์อยากเงียบแหน่ ก็เลยตำบักหุ่งสู่กันกิน บักหุ่งซื้ออยู่ร้านเอเชียจ้า ร้านช็อปเอเชีย แม่ซื้อมาให้ ใช้แนวขูดขูดเอาจ้า ขี้คร้านฟัก ขี้คร้านยำ ขูดเอาเร็วดี ตอนถ่ายวิดีโอบ่ได้เว้านำ เพราะว่าเสียงในครัวมันดัง เสียงแฮง เสียงเครื่องล้างจาน เสียงดัง ก็เลยบ่ได้เว้า ก็เลยมาพากย์เอาทีหลัง ขูดม่วนขนาด ขูดเป็นตาชำนาญขนาด อันนี้บักพริกปลูกเอาอยู่สวนฟินแลนด์จ้ะ ปลูกอยู่ในสวนฟินแลนด์ เผ็ดเผ็ด พริกเผ็ดดีขนาด ใส่จักหน่วยบ่ได้นับ 10 กว่าหน่วย 10 กว่าหน่วย เผ็ดกะด้อกะเดี้ย โอ้ หนวกหูอื้อญ้อนเครื่องล้างถ้วยในครัว เสียงแฮงขนาด ตำจ้าบัดนี้ ครกบ่ได้เอาตั้งโต๊ะเด้ ย้านโทรศัพท์ตก ยกครกตำ ไอ้ครกอีแม่สิแตกอยู่ <laughs> คันเอาตั้งโต๊ะโทรศัพท์เหี่ยปองแลงลงโลด ขากล้องบ่ดี ขากล้องอ่อน น้ำปลาบ่มีจ้ะ น้ำปลาเบิด ก็เลยใส่แต่น้ำปลาแดก น้ำตาล ผงชูรส มีบักเล่น บักเขือ เครื่องล้างถ้วยหยุดละ มีแฮงหูแหน่ละบัดนี้ เครื่องล้างถ้วยเซาปั่นละ เสียงเซาดังละ บัดนี้ก็มาใส่น้ำปลาร้านางฟ้า แล้วก็พริกไม้ พริกไม้เบิด <laughs> ใส่ทั้งสอง น้ำปลาแดก นัวตื่มกัน แซ่บตื่มกัน อันนี้น้ำตาลกับชูรสจ้ะ น้ำตาลกับผงนัว บักนาว บักนาวน้ำหลายหลาย ยั่ว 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 ยั่วแฮงบ่ได้ โทรศัพท์สิตก ตำแฮงบ่ได้ โทรศัพท์สิตก ใส่พระเอกของเราบัดนี้จ้า บักหุ่ง บักแครอท แล้วก็ถั่วฝักยาว บักหุ่งกรอบดีดี ผสมแครอทใส่นำ ให้สีมันงาม ให้สีมันงาม เป็นตากิน แล้วก็ยั่วต่อ เดี๋ยวสิย้ายลงไปตำอยู่พื้นจ้ะ <laughs> ตำอยู่เทิงโต๊ะมันสะเทือน กล้องมันสะเทือน โทรศัพท์ ย้ายลงมาตำทางล่างจ้ะ ตำบางอย่างเนี่ยตำเทิงโต๊ะโทรศัพท์ตกปงลงลง <laughs> มาตำพื้น มาตำอยู่พื้นดีกว่า ไฟอยากเป็นมืดๆ นี่บ่เห็นหุ่ง นี่ตำอยู่พื้น คอยดูทางตำแฮงๆ เสร็จแล้วจ้า อันนี้ย้ายขึ้นไปเทิงโต๊ะบัดนี้ เป็นตาแซ่บขนาด สีบ่เป็นตาเผ็ด แต่ว่าเผ็ดอยู่เด้อจ้า พริกนี่ พริกปลูกอยู่เมืองนอกก็เผ็ดอยู่เด้อ <laughs> น้ำลายไหล มาเด้อจ้า บัดนี้มากินนำกันบัดนี้ สีเป็นตาแซ่บบ่ อันนี้ทอดไข่ ทอดไข่กินกับกันย้านเผ็ด ทอดไข่กับแกล้มตำบักหุ่งเผ็ด นี่ให้เบิ่งปลาทู ปลาทูอีแม่ ปลาทูยายสอน ปลาทูนึ่ง ปลาทูยักษ์ โตใหญ่กว่าฝ่ามือ โตใหญ่ใหญ่ พู้นน่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก แม่ลาวนึ่งขาย ซื้อมานึ่งขาย แล้วก็เฮ็ดปลาทูเค็ม ถ่ายให้เบิ่งสะออนโตปลาทูใหญ่กะด้อกะเดี้ย <laughs> เบิ่งฝ่ามือ ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย